สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้น ฟังธรรมคำพุทธะ สังยุตตนิกาย ปิณโฑลยสูตร มีในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับ อยู่ณนิโครธาราม ใกล้กรุงกบิลพัส ในแคว้นสักกะ ครั้งนั้นได้ทรงขับไล่ภิกษุสงฆ์ กลุ่มหนึ่ง ในเพราะเหตุเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว ในเวลาเช้า จึงได้ครองผ้าสบง ถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาต ในเมืองกบิลพัส ครั้นเป็นเวลาภายหลังอาหาร กลับจากการบิณฑบาตแล้ว ก็ไปยังป่ามหาวัน เพื่อไปประทับหลีกเร้นอยู่ ครั้นเสด็จถึงป่ามหาวันแล้ว ได้ประทับนั่ง อยู่ใต้โคนต้นมะตูมหนุ่ม ในขณะที่หลีกออกเร้นอยู่ผู้เดียว ได้เกิดความคิดนี้ ขึ้นว่า เราได้ขับไล่ภิกษุสงฆ์ให้ไปแล้ว ก็ในภิกษุสงฆ์เหล่านี้ พวกที่เป็นภิกษุใหม่ บวชยังไม่นาน เพิ่งมาสู่ในธรรมวินัยนี้ก็มีอยู่ ก็เมื่อภิกษุเหล่านั้นไม่เห็นเรา พึงเป็นผู้มีความกินแหนง มีความแปรปรวน เหมือนลูกโคน้อยๆ เมื่อไม่เห็นแม่ พึงมีความกินแหนงมีใจแปรปรวน เหมือนกัน หรือเหมือนกับพืชที่ยังอ่อนๆ ไม่ได้น้ำ พึงมีความผันแปรไป มีความเปลี่ยนแปรไปฉะนั้น ถ้ากระไร เราจะพึงอนุเคราะห์ภิกษุสงฆ์ในบัดนี้ เหมือนกับที่เราได้อนุเคราะห์มาแล้ว ในกาลก่อนๆเถิด ในที่นั้น สัมบดีพรหม ได้รู้ความปริวิตกในใจ ของพระผู้มีพระภาค ด้วยใจของตนแล้ว จึงอันตรธานจากพรหมโลก มาปรากฏเฉพาะหน้า พระผู้มีพระภาค รวดเร็วเท่าบุรุษที่มีกำลังแข็งแรง เหยียดแขนออกแล้วคูเข้าเท่านั้น ในลำดับนั้น สัมบดีพรหมได้ครองผ้าห่มเฉียงบ่า คูเข่าลงข้างหนึ่ง ประคองอัญชลีแล้ว กล่าวกับพระผู้มีพระภาคเจ้า อย่างนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนั้นเป็นอย่างนั้น ข้าแต่ท่านพระสุคต ข้อนั้นเป็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ทรงขับไล่ภิกษุสงฆ์ไปแล้ว ก็ในภิกษุสงฆ์เหล่านั้น มีพวกที่ยังเป็นผู้ใหม่ บวชไม่นาน เพิ่งมาสู่ธรรมวินัยนี้ เมื่อภิกษุสงฆ์เหล่านั้น ไม่เห็นพระผู้มีพระภาค จึงพึงเป็นผู้มีความกินแหนงมีใจแปรปรวน เหมือนกับลูกโคน้อยๆเมื่อไม่เห็นแม่ หรือเหมือนกับพืชที่ยังอ่อน เมื่อไม่ได้น้ำ ก็ย่อมมีความผันแปรเปลี่ยนแปลงไป ขอพระผู้มีพระภาค จงทรงชื่นชมกับภิกษุสงฆ์ ขอพระผู้มีพระภาค จงพร่ำสอนภิกษุสงฆ์ ขอจงทรงอนุเคราะห์ภิกษุสงฆ์ในบัดนี้ เหมือนกับที่ได้ทรงอนุเคราะห์มาแล้ว ในกาลก่อนเถิด ดังนี้ พระผู้มีพระภาคก็ทรงรับโดยดุษฎียภาพ ลำดับนั้น สัมบดีพรหม เมื่อทราบว่า ตนได้โอกาสอันพระผู้มีพระภาค ทรงกระทำแล้ว จึงกระทำประทักษิณ แล้วอันตรธานหายไปในที่นั้นนั่นเอง ก็ในลำดับนั้นเป็นเวลาเย็น พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่หลีกเร้นแล้ว เข้าไปยังนิโครธาราม นั่งบนอาสนะที่เขาปูลาดจัดไว้ ได้ทรงบันดาลด้วยอิทธาภิสังขาร ให้ภิกษุเหล่านั้นเกรงกลัวแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค จนถึงที่ประทับ ทีละรูปบ้าง สองรูปบ้าง ครั้นแล้วต่างก็ถวายบังคม นั่งณที่ส่วนควรข้างหนึ่ง เมื่อภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น นั่งลงเรียบร้อยแล้ว จึงได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย อาชีพต่ำที่สุด ในบรรดาอาชีพทั้งหลาย คือการขอทาน คำสาปแช่งที่เจ็บแสบที่สุดในโลกนี้ คือคำสาปแช่งที่ว่า แกจงถือกระเบื้องในมือเที่ยวขอทานเถอะนะ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายกุลบุตรทั้งหลาย เข้าถึงอาชีพนี้ เป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งประโยชน์ เพราะอาศัยอำนาจแห่งประโยชน์ ไม่ใช่เป็นคนหนีราชทัณฑ์ ไม่ใช่เป็นคนก่อให้โจรปล่อยตัวไปบวช ไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ไปบวช ไม่ใช่เป็นคนหนีภัยไปบวช ไม่ใช่เป็นคนไร้ทรัพย์จึงบวช อีกอย่างหนึ่ง กุลบุตรนี้บวชแล้ว ด้วยคิดเช่นนี้ว่า เราทั้งหลาย เป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้ว คือทุกข์โดยความเกิด ความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจทั้งหลาย เป็นผู้อันความทุกข์อย่างลงแล้ว มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว ทำไฉน การทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ก็แต่ว่า บุคคลผู้บวชแล้วอย่างนี้ กลับเป็นผู้มากไปด้วยความเพ่งเล็ง คืออภิชฌา มีราคะแก่กล้า ในการทั้งหลาย มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจ ไปในทางประทุษร้าย มีสติอันลืมหลง ไม่มีสัมปชัญญะ มีจิตไม่ตั้งมั่นแล้ว มีจิตหมุนไปผิดแล้ว มีอินทรีย์อันตนไม่สำรวมแล้ว ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนดุ้นฟืน จากเชิงตะกอนที่เผาศพ ยังมีไฟติดอยู่ทั้งสองข้าง ตรงกลางก็เปื้อนอุจจาระ ย่อมใช้ประโยชน์ เป็นไม้ในบ้านในเรือนก็ไม่ได้ ย่อมใช้ประโยชน์ เป็นไม้ในป่า ก็ไม่ได้ ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่า บุคคลนี้ ก็มีอุปมาเหมือนเช่นนั้น เป็นผู้เสื่อมจากโภคะ แห่งคฤหัสถ์ด้วย และไม่ทำประโยชน์แห่งสมณะ ให้บริบูรณ์ด้วย อกุศลวิตก หรือความตรีตรึก ไปในทางอกุศล สามอย่างนี้ ย่อมดับไปไม่เหลือ เมื่อบุคคล มีจิตตั้งมั่นแล้วด้วยดี ในสติปัฏฐานทั้งสี่ หรือว่าเมื่อบุคคล เจริญอยู่ซึ่งสมาธิ อันหานิมิตมิได้ ภิกษุทั้งหลายประโยชน์เพียงเท่านี้ ก็พอแล้ว เพื่อการเจริญสมาธิ อันหานิมิตมิได้ ภิกษุทั้งหลาย สมาธิที่ไม่มีนิมิต อันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นสมาธิ ที่มีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกษุทั้งหลายทิฏฐิทั้งหลาย สองอย่างเหล่านี้ มีอยู่ คือภวะทิฏฐิ และ วิภาวะทิฏฐิ ก็ในกรณีแห่งทิฏฐิทั้งสองอย่างนั้น อริยสาวก ผู้ได้สดับฟังธรรมแล้ว ย่อมพิจารณาโดยแยบคายอย่างนี้ว่า ในโลกนี้ มีสิ่งใดๆ บ้างหรือไม่หนอ ที่เมื่อเรายึดถือแล้วจะเป็นผู้หาโทษมิได้ ดังนี้ เมื่อเธอนั้นพิจารณาอยู่ ย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า ในโลกนี้ ไม่มีสิ่งใดๆเลย ที่เมื่อเรายึดถือเข้าแล้วจะเป็นผู้หาโทษมิได้ ดังนี้ เธอนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า เราเมื่อยึดถือ ก็ยึดถือแล้วซึ่งรูปนั่นเอง เมื่อยึดถือ ก็ยึดถือแล้วซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร และซึ่งวิญญาณทั้งหลายนั่นเอง เพราะความยึดถือ ของเราเป็นต้นเหตุ จึงมีภพ เพราะมีภพ จึงมีการเกิด เพราะมีการเกิดนั่นแล ความแก่ความตายความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กายความทุกข์ใจ และความคับแค้นใจ จึงเกิดขึ้น ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรแล้วหรือ ที่จะพิจารณาเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ข้อนั้นไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เวทนาเที่ยง หรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรแล้วหรือหนอ ที่จะเห็นสิ่งนั้น ว่านั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ข้อนั้นไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย สัญญาสังขาร และวิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรแล้วหรือหนอ ที่เราจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ข้อนั้นหาไม่ได้พระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต หรือปัจจุบันก็ตาม ทั้งที่มีอยู่ภายใน หรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกล หรือที่ใกล้ก็ตาม รูปทั้งหมดนั้น อันเธอพึงเห็นด้วยปัญญา อันชอบ ตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่น ไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ อย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน ทั้งที่มีอยู่ภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม เวทนาสัญญา สังขาร และวิญญาณทั้งหมดนั้น อันเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราดังนี้ เธอผู้ที่เห็นอยู่อย่างนี้ เราย่อมกล่าวว่า เธอย่อมยุบ ย่อมไม่ก่อ ย่อมขว้างทิ้ง ย่อมไม่ถือเอา ย่อมทำให้กระจัดกระจาย ย่อมไม่ทำให้เป็นกอง ย่อมทำให้มอด ย่อมไม่ทำให้ลุกโผลง เธอผู้นี้ย่อมยุบ ย่อมไม่ก่อ ซึ่งอะไร คือเธอย่อมยุบ ย่อมไม่ก่อ ซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร และซึ่งวิญญาณ เธอนั้นย่อมขว้างทิ้ง ย่อมไม่ถือเอา ซึ่งอะไร คือเธอย่อมขว้างทิ้ง ย่อมไม่ถือเอา ซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร และซึ่งวิญญาณ เธอนั้นย่อมทำให้กระจายกระจาย ย่อมไม่ทำให้เป็นกอง ซึ่งอะไร คือย่อมทำให้กระจัดกระจาย ย่อมไม่ทำให้เป็นกอง ซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร และซึ่งวิญญาณ ภิกษุทั้งหลายเธอผู้ที่ได้สดับฟังแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในรูป เบื่อหน่ายแม้ในเวทนา ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในสัญญา ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในสังขารทั้งหลาย ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในวิญญาณ เธอผู้ที่เห็นอยู่อย่างนี้ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เพราะความคลายกำหนัด ย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมเกิดญาณอย่างรู้ว่า หลุดพ้นแล้ว เธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าการเกิดสิ้นแล้ว พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกอย่างนี้ เธอผู้ที่เป็นอย่างนี้ เราเรียกว่า ไม่ยุบอยู่ ไม่ก่ออยู่ แต่เป็นอันว่า ยุบแล้ว ดำรงอยู่ ไม่ขว้างทิ้งอยู่ ไม่ถือเอาอยู่ แต่เป็นอันว่าขว้างทิ้งแล้ว ดำรงอยู่ ไม่ทำให้กระจัดกระจายอยู่ ไม่ทำให้เป็นกองอยู่ แต่เป็นอันว่า ทำให้กระจัดกระจายแล้ว ดำรงอยู่ ไม่ทำให้มอดอยู่ ไม่ทำให้ลุกโพลงอยู่ แต่เป็นอันว่า ทำให้มอดแล้ว ดำรงอยู่ เธอนั้นย่อมไม่ยุบอยู่ ไม่ก่ออยู่ แต่เป็นอันว่ายุบแล้ว ซึ่งอะไร และดำรงอยู่ คือไม่ก่ออยู่ ไม่ยุบอยู่ แต่เป็นอันว่ายุบแล้ว ซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร และซึ่งวิญญาณแล้ว ดำรงอยู่ ไม่ขว้างทิ้งอยู่ ไม่ถือเอาอยู่ แต่เป็นอันว่าขว้างทิ้งแล้วซึ่งอะไร แล้วดำรงอยู่ คือไม่ขว้างทิ้งอยู่ ไม่ถือเอาอยู่ แต่เป็นอันว่าขว้างทิ้ง ซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร และซึ่งวิญญาณแล้ว ดำรงอยู่ ไม่ทำให้กระจัดกระจายอยู่ ไม่ทำให้เป็นกองอยู่ แต่เป็นอันว่า ทำให้กระจัดกระจายซึ่งอะไรแล้ว ดำรงอยู่ คือเธอไม่ทำให้กระจัดกระจายอยู่ ไม่ทำให้เป็นกองอยู่ แต่เป็นอันว่า ทำให้กระจัดกระจายแล้ว ซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร และซึ่งวิญญาณแล้ว ดำรงอยู่ เธอนั้นไม่ทำให้มอดอยู่ ไม่ทำให้ลุกโพลงอยู่ แต่เป็นอันว่า ทำให้มอดแล้ว ซึ่งอะไร และดำรงอยู่ เธอเธอไม่ทำให้มอดอยู่ ไม่ทำให้ลุกโพลงอยู่ แต่เป็นอันว่า ทำให้มอดแล้ว ซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร และซึ่งวิญญาณ แล้วดำรงอยู่ ภิกษุทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย พร้อมทั้งอินทร์พรหมและประชาบดี ย่อมนมัสการ ผู้ที่มีจิตหลุดพ้นแล้วอย่างนี้ มาจากที่ไกลทีเดียวว่า ข้าแต่ท่านบุรุษอาชาไนย ข้าแต่ท่านบุรุษผู้สูงสุด ข้าพเจ้าขอนมัสการท่าน เพราะข้าพเจ้าไม่อาจจะทราบสิ่งซึ่งท่านอาศัยแล้วเพ่งอยู่ของท่าน ดังนี้ มีในอีกสมัยหนึ่ง ที่พระผู้มีพระภาค ก็ยังคงประทับ อยู่ที่นิโครธาราม เจ้าสากยะ นามว่ามหานามะ ได้เข้าไปทูลถาม กับพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุมีประมาณเพียงเท่าไหร่หนอ บุคคลจึงชื่อว่าเป็นอุบาสก มหานามะ เมื่อใดแล บุคคลถึงพระพุทธเจ้า ถึงพระธรรม ถึงพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะ โดยเหตุมีประมาณเท่านี้แหละ ชื่อว่าเป็นอุบาสก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุมีประมาณเพียงเท่าไร อุบาสก จึงชื่อว่าเป็นผู้มีศีลพระเจ้าข้า มหานามะ เมื่อใด อุบาสก งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการถือเอาทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้ งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการแกล้งกล่าวเท็จ งดเว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้ อุบาสกจึงจะชื่อว่า เป็นผู้มีศีล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ด้วยเหตุมีประมาณเพียงเท่าไร อุบาสกจึงชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน ไม่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นพระเจ้าข้า มานามะ เมื่อใดอุบาสก เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธาด้วยตนเอง แต่ไม่ได้ชักชวนผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล แต่ไม่ได้ชักชวนผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยศีล ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยจาคะ แต่ไม่ได้ชักชวนผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยจาคะ ตนเองเป็นผู้ใคร่เพื่อเห็นภิกษุ แต่ไม่ได้ชักชวนผู้อื่น ในการเห็นภิกษุ ตนเองเป็นผู้ใคร่เพื่อฟังพระสัทธรรม แต่ไม่ได้ชักชวนผู้อื่น ในการฟังพระสัทธรรม ตนเองเป็นผู้ทรงจำธรรมะ ที่ได้สดับแล้ว แต่ไม่ได้ชักชวนผู้อื่นเพื่อการทรงจำธรรมะ ตนเองเป็นผู้พิจารณาอรรถะ แห่งธรรมะ ที่ตนฟังแล้ว แต่ไม่ได้ชักชวนผู้อื่น ในการพิจารณาอรรถะ แห่งธรรมะ ตนเองรู้ถึงอรรถะ รู้ทั่วถึงธรรมะ แล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม แต่ไม่ได้ชักชวนผู้อื่น ในการปฏิบัติธรรม อันสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แหละ อุบาสกนั้นชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน แต่ไม่ปฏิบัติ เพื่อประโยชน์ผู้อื่น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุมีประมาณเท่าไหร่หนอแล อุบาสกจึงชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตน และเพื่อประโยชน์ผู้อื่นพระเจ้าข้า นะนามะ ก็เมื่อใดแล อุบาสก เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธาด้วยตนเอง และชักชวนผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ตนเองก็เป็นผู้มีศีล และชักชวนผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยศีล ตนเองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยจาคะ และชักชวนผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยจาคะ ตนเองเป็นผู้ใคร่เพื่อเห็นภิกษุ และชักชวนผู้อื่น ในการเห็นภิกษุ ตนเองเป็นผู้ใคร่เพื่อจะสดับฟังธรรม และก็ชักชวนผู้อื่น ในการฟังธรรมะ ตนเองเป็นผู้ทรงจำธรรมที่ตนฟังแล้ว และชักชวนผู้อื่น เพื่อการทรงจำธรรมะ ตนเองเป็นผู้พิจารณาอรรถะ แห่งธรรมที่ตนฟังแล้ว และชักชวนผู้อื่น ในการพิจารณาอรรถะ แห่งธรรม ตนเองรู้ทั่วถึงอรรถะ รู้ทั่วถึงธรรมะแล้ว ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม และชักชวนผู้อื่น ในการปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรมนั้น ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แหละ มหานามะ อุบาสก จึงชื่อว่า เป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อประโยชน์ตน และเพื่อประโยชน์ผู้อื่น ฟังธรรมคำพุทธะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์